สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคเดินทางมาอยู่ที่วัดปูกระเบื้องแตกค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 31 ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะฝนตกพึ่งแล้วเป็นอากาศครึมๆเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศที่วัดปูกระเบื้องแตก ซึ่งมื้อนี้ทางช่องเดินทางมาตามหาแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายกับปูกระเบื้องแตกค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของปูกระเบื้องแตกกระแตก1221ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนบนปูให้09มันออก06เนาะ06ล่างค่ะ ค่ะจังไดกะมาตามแอดไปกับนมัสการปูน้ำกันว่ามื้อนี้แนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายปูสิเปลี่ยนบ่หรือว่ายังสิอยู่ตัวเก่าบ่ค่ะ จังไดกะตามแอดมาค่ะ สั่งให้ปูเอาไปเรื่อยๆ
ข่อยบ่ทันบอกตัวเตะตรงไว้สิเด้ ข่อยบอก
นมัสการค่ะปู มาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายฝาก FC ค่ะปู
ตัวแรกข่อยทันบอกเลขข่อยทันให้
ค่ะ
เพราะว่าให้ไปแล้วมันอันเลขอันเลขหยังมันเฮ็ดมาใส่เลขข่อยข่อยเลยบ่อยากให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปปล่อยไปเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนหาซื้อ
ค่ะ
ท้ายสองตัวสามตัวไปกันนะ
ค่ะ
บุญพระโสก็มาหาข่อยเด้อ
มาเมื่อใดล่ะปู
มาหลายมื้อแล้วพอเขาบ้านให้ตัวแท้มัน
อืม
เช้าก็โทรไปบอกแล้วมาเช้านี่ โทรบอก เรื่องทั้งนี้เขาน้อยข่อยเขาคู่มือข่อย คนอยากได้ตัวเดียวก็ได้ดอกได้ของข่อยนะ อยากได้มันต้องทำบุญกับน้ำมันอยากได้ไปซื้อ
ค่ะ
ได้ซื้อไปซื้อนี่ก็บ่ให้อี
ค่ะ
สิให้ไปหยังให้ไปให้ซื้อเนาะ บ่ให้ ก็ว่านั่นเลยข่อยบอกผู้อื่นผู้เขาเจ้า ถึงแล้วเขาเจ้าโอนเงินข่อยไปเด้
ค่ะ
แล้วถึงแล้วเสยบ่อยากโอนมา ค่าน้ำค่าไฟค่าหยัง
ค่ะ
ไผสิอยากให้ไปหยังเนาะ
ค่ะ
แม่นมันบ่ซั่น
ค่ะ ค่ะแม่นอยู่ปูค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูขั้น FC ท่านใดมีโชคมีหมานกะ ทางช่องกะยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องค่าน้ำค่าไฟของปูค่ะพี่น้อง ค่ะ
เพราะว่าทางนั้นก็ได้ซื้อ คันบ่ทำบุญก่อนบ่ได้ดอก
ค่ะ
สิเอาซื้อไปมันบ่ถือ
ค่ะ
ต้องทำบุญไปนำมันว่าสิได้แล้วก็สิมาทำบุญ
ค่ะ
มันต้องทำบุญไปนำมันค่อยสิได้ เฮาสิมาเอาซื่อๆเดินเพิ่นซื่อๆมันก็ได้มามือเปล่ามันก็ได้มือเปล่าแหละเนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นซั่นต้องทำบุญไปนำ แต่งวดนี้คันผู้ใด มีผู้ใดศรัทธาข่อยผู้นั้นก็สิได้
ค่ะ
ผู้ใดบ่ศรัทธาก็คือเก่าล่ะบอกไปบ่มักคือเก่าน่ะ
ค่ะ
บ่มักคือเก่า เมื่อนี้เรียกบนว่าต้องเว้าคำหลายคำดอก
ค่ะ
530ตัวเดียว
โอ้530
ตัวเดียว บน
ค่ะ
ล่าง38เท่านั้น
โอ้ล่าง38เลขปูคืองามแท้ บนเม็ดล่างเม็ดบ่ปู
นิดเดียวเลยบน30
ค่ะ บน30
นิดเดียวเลย ผู้ใดถือแสนกับมาท่านยักนั่นเนี่ย
สาธุปู
ผู้ใดถือ50,000กับธรรมท่านเนี่ยสั่งเนี่ยมันก็ที่ได้เก้าไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ไปในทาง
ค่ะ โตที่ปูเน้นนี่ตัวใดปู
นี่แหละคือ นี่ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยมัน
โอ้เน้นทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเขาทั้งบนทั้งล่างมันเลย
ค่ะ
ไปมักเล่นบนก็เอาตัวเดียวผู้มักเล่นล่างก็เอาตัวเดียวผู้มักอยากเล่นหลายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเท่านั้น คือเลขตัวนี้มันได้มันกระโดดแล้วขอพันปล่อยซื้อขันปล่อยมันคนอื่นเฮ็ดมาใส่ผู้นี้เฮ็ดมาใส่
ค่ะ
มันอันซะ
ค่ะ
ไม่ว่าล่ะ
ค่ะ
ให้ตัวร่องไปก่อนให้ตัวนั่นไปก่อนให้ตัวไปซื้อลอตเตอรี่ตัวหยังไปก่อน ให้นั่นก่อน
ซึ่งแนวทางตัวเลขนี่ปูนิมิตเห็นเป็นตัวแดงบ่ปูเลยจังไดคะ
ก็เห็นคันข่อยว่าคันข่อยว่าเขาข่อยบ่บอกหรอก
ค่ะ
ข่อยว่าบ่ได้เงินแสนเอาโลด
ค่ะ
มันก็บอกนั่นเลย
โอ้ปูก็มั่นใจคืองวดที่แล้วนี่พี่น้องค่ะ
บ่อยากเว้าหลาย
งวดที่แล้วปูก็มั่นใจยังไงออกของปูหมดทั้งหลัง
ข่อยบ่อยากเว้าในทางบันหันให้ฟังคันก็เอาโลดนะ
ค่ะ
เว้าไปแล้ว มันหลายมัน
ค่ะ
คันข่อยบ่คักข่อยบ่เว้าจังซี่ดอก
ค่ะ
ออกแท้แน่นอนนะเขาว่าจังซั่นโลด
เอาปูมั่นใจคักพี่น้อง FC ค่ะ สันไฟมี
เรียกตัวมันนั่นเนาะ
ค่ะ
เราก็ฟังคือกันเพราะว่ามัน เอาไปแล้วมันมีผู้อยากโอนปัจจัยยังมาให้ถึงแล้วก็เสียว่าบ่ได้ซื้อบ่มักเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวคันท่านเขาก็ว่าอยากให้
ค่ะ
กัน คันข่อยถ้าข่อยบอกให้น้อยก็ได้ปัจจัยคู่มืออยู่แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ตกเข้าไป40,000 50,000แล้ว
ค่ะ
บ่ข่อยบอกให้น้อยบอกถือคู่มือเนาะ
ค่ะ
ว่านี่ก็บอกเขาถึง2 รอบ 3 รอบ
โอ้เสียดายเมื่อวานขาหน่อยบ่ได้โทรหาปู หายากงาน FC ก็ให้ตามอยู่ปูห้าน้อยของปูก็ได้แต่ว่าขาหน่อยบ่ค่อยว่างช่วงนี้งานหลาย
บอกไปก็เขาบ่อยากบอกคนไหนดอกบอกแล้วก็ถือกันพ่อปานนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันถือพละ10 บาท 20 บาทนี่สิอย่างนี้เนาะ
<laughs>
นี่พ่ออย่างนี้มันแต่ข้าวปลาทู่ซั่นเนาะ
แต่ค่าปลาทูและปูไอ้ทุนหน่อยเด้
นั่นล่ะก็เลยบ่อยากบอกนะจะเอาน้ำข่อยเถาะ
ค่ะ
น้อยนะถ้าฟังนั่นโลด ถ้าเล็กใหญ่ก็พอละเล็กใหญ่สิออกแล้ว
ค่ะ
น้อยก็จะเอาเถาะ ก็มีอยู่ข่อยบ่ให้ที่นี่
ค่ะ
ให้แล้วก็นั่น โทรมาข่อย ขณะข่อยบ่รับบ่เอาให้กันยังนำมาเนาะขอนำยังได้ คนก็ได้ แล้วข่อยบ่ให้ส่งท่านซะก่อนต้องทำบุญก่อนอยากได้เพิ่นไปนั่น มันถือแล้วบ่ทำบุญถืออยู่ผู้ละ100ผู้ละ50 บาทมาบ่ได้ทำบุญนี่ ก็เลยบ่ 50 บาทเงินซื้อเด้มองกัน50 บาทเงินซื้อเด้
ค่ะ
เงินซื้อ
แล้วสุดก่อนที่ปูให้ตองวดล่ะค่ะปู
มันก็สิเป็นเลขลอตเตอรี่ไปอย่างนั้นซั่นล่ะ
อ๋อเลขท้ายเลขหน้าไปซั่นบ่ปู
มัน80ก็นั่นมันก็ขึ้น0มันก็เป็น8ได้ 3เป็น8ได้หั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นจังซั่น ก็ให้81 80ไป
ค่ะ
8กับ3กันเดียวตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันก็ซั่น มันบ่ไกลกันดอกแต่ว่าคนละเปลี่ยนนี่ก็ให้ปัญหาไปนะก็ นั่นว่า
ค่ะ
นี่ขึ้นตัวนี้ก็คือฟันธงแล้วว่าข่อยมือสุดท้ายคนเลขคนสิบ่เฮ็ดใส่ข่อยนะ
ค่ะ
ผู้ใดเก่งก็สิบ่เก่งมาใส่ข่อยเลขข่อยบ่มีเลขดับมีแต่เลขออก <laughs> นี่แหละ
ค่ะ
บ่มีคือหมู่เลขข่อย ข่อยก็บ่ให้หลายหางคือหมู่
ค่ะ
บ่ล่างรถเท่านั้น บ่ให้หลาย บ่ให้ใหญ่บ่ให้มันเลขเก่งบ่คำนวณหยัง
ค่ะ
ซุ่มเหมือนก่อนข่อยบอกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ยังว่าข่อยยังบอกอยู่
ค่ะ
อันนี้
ส่วนเลขปูกะงวดที่แล้วเนาะปูกะให้บนล่างอย่างละเม็ดเนาะโอ้ยเสียดายปูบนกะ กลับหัวกะทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งงวดที่ผ่านมา
นั่นล่ะ
ค่ะ
มันนี่เขาเจ้าบอกฮอดเลขอันออมสินตัว37เนาะเลขสินเนาะ
โอ้งวดนี้นะพ่อปู
อย่าเอาไปหลายตัวมัน
<laughs>
ไม่เจ้าได้กับไม่เจ้าเอาอย่างนี้คอยบอกว่าบอกซุ่มนี่ก็สั่งซื้อคนละตัวละพันมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เจ้ากันอยากได้ด้วยเอาไปซื้อตัวละพันเลย
ค่ะ
บอก ว่านข่อยออกรถไฟฟ้ามา ออก
เอ้าปูออกรถมาอีกบ่ค่ะ
รถไฟฟ้าซื้อมาค่า 42,000
อ๋อมอไซค์ ค่ะ
ออก42สองรอบนึงวะ
อ๋อ
มาเลข 33ก็ออกอีกเมื่อวานนี่แล้ววันนี้ก็1221ก็ออกอีกเมื่อวาน
อืม
ออกเลขรถข่อยเลย ผันเจียวพร้อมเลยวันจะมาออกตีรถเจ้าของ ออกสองมือแล้ว
อื
รถคันเดียวออกสองมือ
ม โอ้แน่นอนอีหลีเด้เลขปูคันปูได้ฝันเลขรถนี่
ข่อยนั่งไปพร้อมข่อยขี่พร้อมออกพร้อมเด้
ค่ะ
ข่อยขี่บินบาทพร้อมเนาะออกมือข่อยขี่ออก
โอ้
ขี่รถเจ้าของก็ออกมาเลย
ค่ะ โอ้พี่น้อง FC ค่ะปูเลขปูอันปูซื้อรถไฟฟ้าใหม่ เดี๋ยวทางช่องจะไปส่องให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มันบ่มีเลขป้ายดอกมันมีเลขอยู่กระจกมัน
โอ้ค่ะ
เลขป้ายมันมีแต่เลขกระจก6ตัวออกเบิดกูตัวเลย
ค่ะ อืม
33ก็ออก
ค่ะ
ออกเบิดเลย1221ออกเบิด ออกสองรอบนะว่ามันก้อนก็ออกนะ
ค่ะ
33ก็ได้ ออกสองรอบเลย เป็นซั่น
อืมก็ชัดเจนค่ะ พี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูเนาะ
เออเอาเท่านั้นมีเท่านั้นข่อยบ่บอกความฝันให้ฟังดอกเอาซื้อรถไปอยากซื้อก็ซื้อรถ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปบ่เชื่อก็ปล่อยไปเนาะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าหยังข่อยบ่ได้มีหยังดอก
ค่ะ
ให้หาแนวทางก็ให้ซื้อเด้ ก็บ่ได้นั่นเด้ให้แนวทางไปมาแล้วหากันแล้ว
ค่ะ
ให้ไปซื้อ ก็เลยแต่สิมักบ่มัก
ค่ะ ขอบคุณปูหลาย
มักอยู่
ๆ ค่ะ ปู
เห็นก่อน
สาธุค่ะสาธุ สาธุ โอ้ให้ FC ถือปังปังมานปูโอ้เด็กค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของปูกระเบื้องแตก พี่น้อง ปูเปลี่ยนเลขเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายของปูกระเบื้องแตก1มิถุนายนพศ2565บนปูให้มาที่530 2โต30ส่วนล่าง38พี่น้อง FC ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายของปูกระเบื้องแตก ปูเปลี่ยนตัวเลขแล้วเด้อพี่น้อง FC ค่ะ ท่านใดเข้ามากะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะ บนเม็ดล่างเม็ดค่ะ ปูมั่นใจคือเก่าพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูกระเบื้องแตกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กะทางช่องกะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเฮงๆปังๆให้ได้ใช้โยใช้โยกันดังๆ มืออื่นหลัง4 โมงแลงค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ